ถ้าถือว่าไง
น้องนะคะ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบแมสสองอันให้ดูนะคะ
ยังบ่ได้กินอยู่ยาย
อันนี้คือแมสที่เป็น surgical mask ที่ใช้ในโรงพยาบาล อันนี้ก็คือแมสที่ ราคาแปดร้อยกว่ากว่าห้าสิบชิ้นที่สั่งมาจากในเน็ต เอาเริ่มจาก ที่ใช้จริง โอ้เสียดายดิ
เดี๋ยวต้องมันกรอบเลย
วุ่นวายนะ ไม่ใช่
โอเค
ตัวเปลี่ยนเป็น
อืมตัดเบิดลองตัดออกนะ
มันก็จะ บายแล้วโอ้ย ลองนะ อ๋ออันนี้ เจ้าแกะไม่ออก
ต้องตัดลงไปลึกกว่านี้
อ่ะ ชั้นที่หนึ่ง เขาเรียกอะไรนะนี่
สปอนบอลสปันบอล
เออ เอออันเนี้ยแหละ ส่วนไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็น เป็นเหมือนตัวกรองอ่ะ มันก็จะมีสปอนอีกชั้นหนึ่งแหละแต่ว่ามันจะมีเยื่อตัวเนี้ย โอ้มันติดกันเลย มันจะเป็นเป็นเยื่อคล้ายๆทิชชู่อ่ะความรู้สึกอ่ะ
เมื่อวาน ไปฉีกออกมันออกอยู่ดิ
อืมแต่คอยฉีกพอออกนะ ไม่เป็นไร
ฉีกจังสีเลยนะ
ฮะ
เออมันจะแยกออกจากกันแบบนี้เออ
โอเค เออ
นั่นแหละ
มันจะมีเยื่ออันเนี้ย มันจะเหมือนทิชชู่ที่แบบว่า น้ำไม่ผ่านเออแล้วก็แบบมองไม่ทะลุเนี่ยนี่แหละอันนี้น่าจะเป็นตัวตัวที่ใช้แบบว่าดักจับเชื้อโรคเชื้อต่างๆแล้วชั้นสุดท้ายก็จะเป็น
สปันบอล
เออเหมือนเดิมอันนี้อันนี้คือกรณี surgical mask ที่ใช้ในโรงพยาบาล ส่วนอันนี้จะเป็นกรณี ที่สั่งมาจากออนไลน์ที่บอกว่าสี่ชั้นห้าชั้นบ้าบออะไรก็ว่าไป มาดูว่าข้างในมันจะมีตัวที่ใช้กรองหรือเปล่า ที่เขาบอกเขาเคลมว่าสี่ชั้นนะคะหนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ไม่มีอะไรเลย มีแค่ไอ้ผ้าตัวเนี้ย ที่มันเป็น เนี่ย ซึ่งไม่มีตัวกรองเลยไม่มีเลยเห็นไหมมันมองผ่านทุกอัน เนี่ยมองทะลุทุกอัน แต่เอามาใส่กันสี่ชั้นให้มันดูหนาเฉยๆกันได้แค่น้ำลายไม่สามารถกันอะไรได้เลยนอกจากน้ำลาย คือกันกันคือประสิทธิภาพไม่เท่าแมสผ้าด้วยซ้ำไป เนี่ยถ้าเกิดว่าแบบแมสที่แบบใช้กันเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆอ่ะมันจะต้องมีเยื่อกรองที่เป็นตัวนี้ที่มันจะคล้ายทิชชู่แล้วแบบมองไม่ผ่าน โอเคนะคะใช้กับคล้ายโลดวะ